สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนเล่น Ignis ใน ซีซั่น 16 นะครับ หลังจากที่ถูกปรับมา skill 2 จะ stun น้อยลงนะครับ ในเมื่อแบบโดนลด CC ใช่ปะเราก็จะมาเริ่มที่ไอเทม ก็จะออกไอเทมเป็น เท้าชิ้นแรก แล้วเราจะ ฟอตตี้รีเวนมาแทนอันนี้นะครับ แล้วเราก็มาสลับกับ เจาะเวท ไอเทมก็ประมาณนี้นะ ถ้าฝั่งโน้นแบบตัวตัดเลือดแบบต้นเกมแบบดีๆอ่ะแล้วก็เปลี่ยนมาชิ้นแรกไงสลับกัน นี้ก็ได้นะครับ ไปดูในเกมกันต่อเลย เมื่อกี้เขาเกือบไม่ได้เล่นขอเขาจนได้เล่น <laughs> เอาทำไมมันโหลดนานจังล่ะ ไอเทมจากเซตนี้ผมว่ามันต้องมีเพิ่มกันเวทไปสักชิ้น ไม่งั้นมันจะเล่นไม่ได้เจอคีล่า แรดด้วย ยึดพุ่มก่อนเลย เป้าหมายแล้วคือคีป2ตัวหลัง เขามาแท็กกลางเราใช่ปะ เราก็รีบเดินไปแท็กล่าง สวย ตรงนั้นโดนว่ะ อุ้ยตายไวเกิน มาเลยกลัวเหรอ กลัวเหรอมาดิ เรามันเหยียบแล้วเราก็ปาโอ้โหไม่ทัน ปารัวๆครับสวย ออกอันนี้ดีกว่า คลิปหมดแล้วรีบกลับกลางแล้วครับผม เฮ้ยระวังกลับระวังด้วย โอ้โหกำลังจะบอกเลย ตัวซูมวะเนี่ย อันติมันน่าเบื่อจังวะ ตายเองไม่เอานะลิกเตอร์นะ ต้องไปช่วยล่างแล้วล่ะ อย่างนี้ ต้องเสียเวลามาเก็บบอร์ดเลยนะ เสียคลิปกลางไปตัวหนึ่ง ผมพยายามเก็บ2 skill 2ไว้นะ เผื่อเวลาแบบโดนดักอะไรเงี้ย จะได้มี skill ส่วน เก็บก่อน ไม่ตั้งหรอก คีล่าอยู่บน อุ้ย ใครซูมกู เซฟิตเขาเคลียร์กลางนะครับ แล้วก็มาเคลียร์ล่างไว้ โอ้โห flicker ว่ะ ไม่เป็นไร ตีธรรมดา อีกนิดก็ combo ง่ายๆนะครับ 1เสร็จค่อย2 1ให้โดนแล้วค่อย2ตันได้เพื่อน มันจะเต็ม combo ทุกอย่างเลยถ้า skill 1โดนนะครับ พยายาม skill 1ให้โดนแค่นั้นแหละ บัง ไม่ซูม creep โอ้โดนลาดว่ะ เฮ้ย ต่อยกูทำไมเนี่ย เก็บยาก่อน และน่าจะไถมานี่นะ ตายแล้ว เฮ้ย โอ้โห หล่อเลยกู ถ้า Ignis มีสัญลักษณ์และ ulti จะเป็น True Damage นะครับ True Damage หัวแตก เราสามารถใช้ตอดก็คือปา ulti ปัง True Damage ประมาณนี้ครับ เพื่อนอยู่ไหนเพื่อนมาหน่อย เฮ้ยทำไมไฟอย่างนี้วะ <laughs> อุ้ย บนเหมือนจะ ไปเยอะว่าวะ ต้องมาไล่เก็บวอร์ดที่นี่อีก ไม่ขยันตั้งจังวะเฮ้ย ไม่กลัวนะไม่กลัวนะ ไม่กลัวนะ โอ้แต่เยอะไปปะ ไม่กลัวนะไม่กลัวนะ ดีก่อน ผมมันออกตัดเลือดเลยวะแล้วมะ ออกมาเจออะไรวะ เลดเกมก็เล่นยากอยู่นะโอ้โหโอ้โห โหยืนตีปับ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 รับหน่อยเพื่อนรับหน่อยโอ้ย เย็บต่ำ บังให้สิฟิต เฮ้ยมาดิกลัวเหรอแรดอะหึ กลัวเหรอ ไม่ใช่อะไรนะครับเมื่อกี้เป็นข้ออ้างตอนฟิกเกอร์แล้วอัพสกิลหนึ่งไม่โดนนะ มายังไงนี่ อ้าวกบเสียฟิกเกอร์เฉยเลย โดนป้อมตีปะ ไปตัดเลือดไม่ออกนะตอนนี้ นี่ไอเทมหลักของเรามาแล้ว รอขึ้นได้ก่อน Forty Revenge นะ และมันจะเป็นการเพิ่ม CC ที่หายไปนะครับ โอ้ คุยเอ้ย อุ้ยซิฟิตเราตายบ่อยจังงานเล่นคนเดียวบ่อยเกิน คนต่างชาติปะเนี่ย เอาดิ มาดิมาดิกลัวเหรอมาดิมาดิเออ หนีไหมอ่ะ มาดิมาดิ มาดิเฮ้ยมาดิเฮ้ยโอ้กลัวเหรอ ตัวเราถ้าไม่เจอตัวที่เบิร์ดตายเราเล่นได้นะ ความจริงคีล่าก็เจอกันเวทเราก็เล่นยากอยู่นะ คีล่าอยู่ล่าง เฮ้ยโหไอ้เชี่ยแรดไอ้สัตว์มึงนี่มึนเหรอ ผมกะจะ skill ให้โดนแม่งด้วย แม่งรวบไม่โดน กลัวเหรออ่ะเหยียบเหยียบอ่ะเหยียบเหยียบ ให้เหยียบ เฮ้ยไม่ถึงว่ะ มันโดนนั่นนะ มาไอเทมเรามาแล้ว เราจะขึ้นตัดเลือดที่หลัง ตามหน่อยเพื่อนตามมาหน่อย เฮ้ยโห มันจะสวนจริงเหรอ มีหน้าลาดช็อต กูจะล้านละโอ้ยกูได้เลย <laughs> โดนด่าปะเนี่ยเฮ้ย บักโอ้โห ด้วยเทมแล้วนะครับ ตายนะครับไฟนัว น่าจะจบแล้วนะ พอเราได้ไอเทมมาเนี้ยมันจะจ่ายซีซีง่ายขึ้นเลย ขอดูที่แล้วนะเนี่ยโดน slow แล้วแค่ปา skill หนึ่งโดนอ่ะ มันก็คือ slow แล้ว สลับพลังแฝงก็จะ ให้ดูท้ายคลิปนะ ว้าว นี่เลย วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า